สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมวันนี้พามาพบกับคุณขวัญหทัยวเศษสร้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่เอข้างหลังของเรานี่คืออะไรครับ
คือแปลงกล้าค่ะ
ต้นกล้าเนาะต้นกล้าต้นข้าว
ต้นกล้าค่ะ ต้นข้าวหว่านกล้า
ข้าวนี่เป็นข้าวชนิดไหนครับ
ข้าวเหนียวค่ะกข20
เป็นข้าวเหนียวเนาะ กข20ปกติถ้าเราหว่านกล้าเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนยังไงครับ
30 วันค่ะ
ประมาณ 30วันเนาะปีก่อนๆพี่เอเนี่ยหว่านกล้า หว่านไปเสร็จแล้วนี่จะต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมครับ
ใส่ค่ะ
ต้องใส่ปุ๋ยประเภทยังไง
ปุ๋ยยูเรียกับไอปุ๋ย16 20 0
ใส่ก่อนที่จะได้ถอนกล้าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะเอามาทดสอบทดลองข้าวของพี่เอหว่านไปได้สักกี่วันละ5วัน
ห้าวันนี้ค่ะ
ใส่5วันเนาะ5 วันก็เริ่มมีงอกขึ้นมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เล็กน้อยเราจะลองใช้ SAPP SPARK 2 บวกกัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสูตรบำรุงต้นบำรุงใบเดี๋ยวจะลองฉีดไป
ค่ะ
ฉีดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปลองไปฉีดกัน เราฉีดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับมาดูครับพี่เอว่าหลังจากนี้ต้นกล้าเราจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
จะเติบโตแข็งแรงแค่ไหนแบบไหนอย่างไรระยะเวลาของต้นกล้าของเราปกติมันจะ30วัน
30 วัน
เราจะมาดูว่ามันจะเร็วขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เอครับที่มาพูดคุยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ